ไหมจีนทรงผีเสื้อคอวีแก้วนะคะ นี่เป็นอีกลายหนึ่งค่ะ เป็นสีฟ้าเหลือบๆสีเขียวนะคะ ปนกับลายสีเหลือบ แดงอิฐ เนื้อผ้าจะนูนๆหน่อยนะคะ เป็นลายในตัวค่ะ ด้านในจะเป็นสีเนื้อนะคะ ผ้าเนื้อลื่นมันเงาค่ะ ไม่เงามากนะคะ แล้วก็แต่งคอวีผ้าแก้วฟรีไซส์อก 56 ตัวเล็กก็ใส่ได้นะคะ ตัวใหญ่ก็ใส่ดีค่ะ เป็นฟรีไซส์แขนไม่ยาวมากประมาณข้อศอกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลาย ด้านหลังจะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีพื้นหน่อยค่ะ ผ่าชายสะโพกไม่ติดแน่นอนค่ะ ทรงผีเสื้อแขนยาวประมาณข้อศอกนะคะ ลายสวยนะคะเซตนี้ กว่าผ้าจะเข้ามาใช้เวลามากเลย